Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายดวงของคนที่เกิดในวันอังคารทุกท่านนะคะประจำเดือนกรกฎาคม คนที่เกิดในวันอังคารนะคะในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ยอยากให้คนที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ไพ่พระ9เหรียญ The Lover 4เหรียญค่ะ6เหรียญ1ไม้เท้ามีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะเริ่มต้นในเรื่องของการทำงานใหม่นะคะหรือว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะมีเกณฑ์ที่หลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้เริ่มต้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะมีการไปอบรมไปสัมมนานะคะหรือว่าหาข้อมูลใหม่ๆให้กับตัวเองเพิ่มเติมนะเป็นเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆเพื่อเป็นการต่อยอดในการดำเนินชีวิตคุณนะคะคนที่เกิดในวันอังคาร2ถ้วยค่ะ The Moon แล้วก็ The Emperor 8ดาบ8เหรียญนะคะช่วงนี้เนี่ยเงินเข้ามาไม่ขาดมือเลยนะ คนที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านนะคะจะหยิบจับจะทำอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะหรือว่าหลายๆท่านมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในการทำงานใหม่เริ่มต้นในการต่อยอดการทำธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นหรือว่าการได้รับความช่วยเหลือนะคะจากคนรอบข้างจากคนที่เราเคยช่วยเหลือมาก่อนในอดีตนะคะคนเหล่านั้นอาจจะวนกลับมาช่วยเหลือคุณหรือใครที่เคยช่วยเหลือคุณในอดีตอาจจะเป็นช่วงเวลานะคะที่คนที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านเนี่ยจะได้กลับไปช่วยเหลือเขาเหล่านั้นแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินมากๆมีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้ทำโปรเจกต์ใหม่และที่สำคัญนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจคนที่มีอิทธิพลนะคะมีบารมีต่างๆข้าราชการนะคะหรือว่าคนใหญ่คนโตเนี่ยคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนผลักดันคุณด้วยและใครที่กำลังนะคะรอการโปรโมตตัวเองอยู่ในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะไฮมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นส่วนสนับสนุนให้คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยรู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าทำทุกอย่างแบบไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนทุกสิ่งอย่างจะมีแต่ความราบรื่นจะมีงานใหม่โอกาสใหม่นะคะหรือว่ามีเงินฟุกๆเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็เป็นจังหวะดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน กำไรชีวิตในการที่คนที่เกิดในวันอังคารนั้นจะสามารถต่อยอดได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะมันอาจจะมีบ้างนะ8ดาบเนี่ย8ดาบบ่งบอกถึงความที่คุณจะเกิดอาการหรือว่าตกอยู่ในสภาวะของความอึดอัดใจนะคะหรือว่าตกอยู่กับสถานการณ์ที่แวดล้อมไปด้วยปัญหาอยู่เต็มร่างกายคุณไปหมดหรือว่าอยู่รอบข้างคุณไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าปัญหาใหม่แต่มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากยอมรับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจหยุดนิ่งนะคะเพื่อเป็นการทำให้ปัญหานั้นเนี่ย มันหยุดนิ่งตามไปด้วยมันยังไม่ถึงจุดที่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะหลายอย่างดูแล้วเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ก็อยากให้คนที่เกิดในวันอังคารนั้นระมัดระวังเอาไว้ด้วยละกันเนาะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยจากคนภายนอกมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดหรือว่าที่เราคาดหวังสักเท่าไหร่นะคะบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้หวังว่าใครจะช่วยเหลือคุณหรือหวังว่าจะได้เงินมาจากตรงไหนมาต่อยอดมาทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะยังผิดหวังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เคยเป็นหนี้คุณนะหรือคุณเคยไปให้ใครยืมเงินคุณเคยไปลงทุนอะไรกับใครเนี่ยน่าจะยังไม่ใช่เป็นเดือนที่จะเหมาะแก่การได้กำไรนะคะหรือว่าใครรับปากคุณเอาไว้ว่าจะคืนเงินหรือว่าจะมีการให้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณหรือว่าให้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างต่อคุณเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังนะคะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความกังวลบ้างนะการเงินเข้ามาก็จริงเราเนี่ยสามารถจัดการได้ก็จริงนะคะสามารถ balance ในเรื่องของการเงินได้ก็จริงแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีในเรื่องของความกังวลเรื่องว่า อนาคตจะพอใช้พอจ่ายไหมหรือว่ากังวลในเรื่องของการเงินต่างๆว่าเราจะสามารถนำเงินนั้นเนี่ยมาช่วยเหลือเจือจุนคนในครอบครัวคนรักหรือคนที่เราจะต้องรับผิดชอบเนี่ยมันจะพอไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในวันอังคารเราก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ราบรื่นไปซะทุกอย่างแต่โดยรวมแล้วอะค่ะจะเป็นดวงที่คนเกิดในวันอังคารประจำกรกฎาคมนี้เนี่ยคุณจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีชื่อเสียงนะคะเป็นที่นับหน้าถือตากับคนในวงการของคุณมีคนสนับสนุนผลลัพธ์อะไรที่คุณต้องการผลลัพธ์อะไรที่คุณคาดหวังเนี่ยมันเป็นไปได้ดั่งใจที่เราคาดคิดใครติดขัดในเรื่องของเอกสารในเรื่องของคำมั่นสัญญาใครที่จะต้องทำงานหรือว่าเดินเอกสารเกี่ยวกับในเรื่องของข้าราชการนะคะคนใหญ่คนโตนะคะหรือว่าต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ระบบที่จะต้องใช้ในเรื่องของความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการโปรโมทใดๆที่เราต้องรอคอยคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลต่อสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยคุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตอยู่ในส่วนงานที่จะต้องทำงานร่วมกับหัวหน้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นแต่มันก็เป็นไปในทิศทางที่บวกและมันก็ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีที่จะได้รับการตอบรับที่จะได้รับการยอมรับนะคะไพ่พระเนี่ยมันบ่งบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคนที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้หันกลับไปเรียนรู้กลับไป ศึกษาหรือมีโอกาสที่จะได้ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับใครเพราะฉะนั้นนะคะก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ นะคะบางอย่างที่เราอาจจะต้องไปเป็นตัวกลางในการตัดสินใจนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะแปดดาบมันบ่งบอกว่าบางปัญหามันก็อึดอัดใจที่จะต้องตัดสินใจนะคะไม่สามารถที่จะพูดได้แบบเต็มปากแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเอาในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งอำนาจนะคะหรือว่าสัจจะที่ผู้คนรอบข้างเนี่ยเขานับหน้าถือตาคุณอาจจะต้องเอาตรงจุดนี้เนี่ยไปแลกเพื่อ เป็นการ เป็นตัวกลางให้กับในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะถ้ามีเหตุการณ์จะต้องไปตัดสินใจให้กับใครระวังด้วยแล้วกันเนาะมันจะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นอาจจะทำให้คนที่เกิดในวันอังคารนั้นลำบากใจนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคนที่เกิดในวันอังคารคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในทุกๆปัญหาคุณสามารถจัดการได้คุณสามารถเอาตัวรอดได้นะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานนะคะธุรกิจการเงินต่างๆเนี่ยคนที่เกิดในวันอังคารจะไม่มีปัญหาอะไรเลยส่วนในเรื่องของความรักนะหลายๆท่านนะคะอาจจะต้องตกอยู่กับสถานการณ์ที่มันมืดแปดด้านอึดอัดใจเหนื่อยใจแต่ถามว่าเราสามารถพูดได้ไหมมันก็ยังไม่สามารถที่จะพูดได้ยังมีเรื่องของความลำบากใจกับการที่จะสื่อสารอยู่หลายๆท่านเนี่ยนะคะไพ่พระมันบ่งบอกถึงความปลงแล้วถึงความ เฉยชากับสิ่งนั้นแล้วมีความหลงลืมคนรักบ้างหรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ที่สำคัญต้องระมัดระวังนะคะใครที่มีปัญหาระหองระแหงกับความรักเนี่ยระวังว่าจะมีคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้องคนกลางในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงเขาครอบครัวเขานะคะรวมไปถึงมือที่3ที่อาจจะเข้ามาข้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมันมีความระหองระแหงมันมีความไม่ได้ดั่งใจ The Moon เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องกังวลกับความรักที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ใครที่มีคนรักอยู่แล้วต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะทำงานหนักหรือต้องจัดการหลายเรื่องก็อย่าลืมเสียสละหรืออย่าลืมแบ่งเวลาเพื่อให้ความสำคัญกับคนรักเติมเต็มกันและกันนะคะประคับประคองกันและกันมากขึ้นด้วยละกันเนาะสำหรับใครนะคะที่ยังโสดอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าไพ่พระเกิดขึ้นนะจะมีคนเข้ามาเรียนรู้จะมีคนเข้ามาให้คุณได้พูดคุยแต่9เหรียญมันก็ยังบ่งบอกถึงความเป็นโสดนะคะความเป็นโสดอย่างมีความสุขการที่มีใครหลายๆคนเข้ามาแต่ก็ยังเป็นคนที่เรารู้สึกว่าไม่ถูกใจความสัมพันธ์คุณยังไม่อยากจะพัฒนายังไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้าเราเองก็แอบรอใครสักคนหนึ่งที่เราถูกใจอยู่นะคะคนที่ใช่ก็ยังไม่เข้ามาคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่มันจึงเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นอาจจะอึดอัดใจนิดนึงนะคนที่เกิดในวันอังคารในการที่คุณเนี่ยจะเปิดใจรับรักใครในช่วงนี้เพราะฉะนั้นนะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้เลยก็ว่าได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสี่เหรียญเห็นไหมเอ่ยมันบ่งบอกอะค่ะว่าคุณไม่มั่นใจกับการที่จะเปิดใจ คุณยังกลัวคุณยังมีความระมัดระวังตัวของคุณเองอยู่มีความระแวงนะคะยังไม่มั่นใจว่าจะเปิดใจให้กับใครดีไหมตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับการที่เปิดให้คนรอบข้างเข้ามาคุณไม่ได้อยากที่จะโสดจนไม่มีใครนะคนที่เกิดในวันอังคารคุณก็ยังอยากมีคนคุยอยู่ยังแสวงหาคนคุยไปเรื่อยๆแต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ถูกใจยังไม่ได้อยากที่จะลงเอยกับใครในตอนนี้ยังมีความป้องกันตัวเองอยู่ยังมีกำแพงหัวใจยังมีความซับซ้อนนะคะยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคนที่เกิดในวันอังคารคนโสดก็ยังคงจะต้องโสดอยู่นะคะแต่โสดแบบมีคนคุยแหละโสดแบบไม่เหงาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ สับรางดีๆนิดนึงแล้วกันเนาะนะคะเดี๋ยว คนที่ชอบเข้ามาแล้วจะกลายเป็นว่ามองว่าเราเจ้าชู้อาจจะไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณก็เอาใจช่วยนะคะคนที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะหรือว่าชอบในการทำนายยังไงอย่าลืมกดไลค์ค่ะ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะ Line Facebook Instagram นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ